กิจกรรมเหรอ
เหมือนพวกเก็บกดนะเนาะ
แม่งเอาเงินกูไปว่าแม่งเอาเงินกูอีกแล้ว เอ้ย
ไม่เป็นไง เอาตังค์เปล่า
พี่มันมากันประมาณ12 13คน
ใช่เหรอ
ไม่ชนะมั้งเออ
เยอะจัดเลย
แม่งกลัวแพ้จัดอ่ะแม่งกลัวแพ้จัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกไอ้เหี้ยแม่งมาเล่าผมแต่แรกจะตายเหี้ยแต่ว่าถ้าผมเป็นมันผมไม่กล้าเล่านะเว้ยแม่งจะหมดไอ้เหี้ยอาย ไอ้เหี้ย
ไปแจ้งมาดิไปแจ้งมาดิมันเสียหายไปดิเว้ยเสียหาย
ไปดิไปดิเอาเลยเอาเลยเอาเลยกูแค้น ไอ้ส้นตีน แม่งตายดังเหรอแจ้งเลยแจ้งเลยน้องปกติกูไม่ให้แจ้งนะมึงแจ้งเลยเต็มที่เลยเอาเลย
ไอ้ถ้ามันผิดกิจกรรมก็แจ้งไปเถอะให้มันโดนทำโดนปรับอะไรด้วย
กูหน่อยเว้ยสัตว์ดานคนไหนเหี้ยเอามาสังคมอ่ะโดนของตามคนมันไม่ทำตามไม่
มาไปรีวิวด้วยนะที่ชุบหมด
เหลือสามอันอ่ะ
ดูตรงมาแล้วคือมันกะเราแบบไม่เอาแล้วเว้ยแบบว่ากะเราอย่างเดียวอ่ะพี่เข้าใจปะ ได้อ่ะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ใจเย็นๆให้มันผ่านพ้นตรุษจีนนี้ไปได้ก่อนให้มันผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ก่อนเอาสงบสงบก่อนนะใจเย็นนะเก็บไว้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 
พี่โหคิดเยอะ
งี้เอางี้พีเอากู40ตอนเนี้ยกูเห็นทุกคนว้าหมดเว้ย กูเห็นทุกคนตัวกระพริบหมดเว้ยคือแบบพีเอากู40อ่ะ ทุกคนตัวล่องหนเว้ยคือใครมาแทงกูกูก็ไม่ตายอ่ะตอนนั้น
ขึ้นรถได้ไงนี่ ไปเซนเดินงานเลยน้องเซน
หายไหมพี่ครบไหมล่ะนับคนอ่ะ
ถ้าเกิดว่าผมเล่น story ตอนนี้ก็คือผมวิ่งเอาศพแล้วก็ออกแล้วก็ห่อเนี่ยก็คือไม่ใครจับผมได้
ไอเมโทรมึงมีรูปไหมมึงเอาไปแจ้งดิเมโทร
ไม่ได้แคปนะพี่วิลลี่
ไอเซน มันไอเซนมีรถ ไอเซนมึงมีรูปไหมแจ้งเลย
ไม่มีดิเมื่อกี้ไม่ได้เปิดย้อนหลังแล้วใครมีปะกดย้อนหลังให้หน่อยดิพี่แล้วก็ไปนั่งนับคนมามันแต่ผมว่า
พี่วิลลี่มึงอ่ะต้องไปนะย้อน stream อ่ะ
โอ้ไอส้นตีนเอ้ยย้อนยังไงนี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ไอเฮียเอา
สรุปเกินเหรอสรุปมีแค่กูเหรอฮะ สรุปเกินจริงนี่ไม่นี่เมโทร
เกินไหมมีหลักฐานไหม
ไอเกินอ่ะเกินจริงแต่ไม่มีหลักฐาน
มีหลักฐานก็แจ้งได้
ไม่มีหลักฐาน
เอาแล้วหลักฐานกูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไม่ทันนะ
ไม่มันแคปได้เลยพี่มันเป็นกิจกรรม
ไม่หรอมันต้องมีได้วยหรอวิลลี่
กิจกรรมไม่ต้อง
กิจกรรมมันใช้ overlay หลักฐานอะไรนอกได้หมดเลย
มันเกินเหรอ
เกินพี่เกินผม
ตัว
เดนเลย
แต่ว่าเราไม่มีหลักฐานไง
ใครแม่งเต็ม TC เลยวะเนี่ยมันทำอะไรกันเนี่ย
รู้ได้ไงว่าเกิน
ก็ผมรอนับอยู่
รถ
นับเอกับตา
มันแค้นเหรอลงแบบแค้นเหรอ
เขามีส้นตีนกันเหรอ
ขอหา55 10 10
ก็อาจจะสเตียนเป็นเราก็ได้นะเฮีย
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอา ไอสัตว์มีส้นตีนนี่หว่าไอเหี้ย
อะไรนะครับ
ถ้าขึ้นประมาณวันที่15โปรเทคก็จะประมาณ15นั่นนะครับ15เดือนหน้า
มันมีชิงสี่แล้วใช่ไหมครับ
ต้อยเกิดอะไร
ไม่มีครับนะตอนนี้ไม่มี
ฮัลโหลครับพี่เขามีอะไรกันนะพี่
ตกลงเล่นกันเองครับ
พี่ชายพี่วิลลี่
กูก็เพิ่งมากับมึงอ่ะไอ้ตัวไหนอย่าเพิ่งมาถามกูนะ
ก็คือเรื่องสีพวกผมน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับก็คือเล่น
นึกว่าไอ้เมโทร
แน่ใจเหรอ
มาปลดล็อกรถพี่คนลงไม่ได้เนี่ย10 กว่าคนเนี่ย
แน่ใจใช่ไหมว่าจะอยู่ได้
โอ้ยเยสมันเก่าจัด
ไม่ขู่นะครับอยู่ได้
ไม่ได้ขู่ครับไม่ได้ขู่ครับถามเขาดูครับ
ผมก็ใช้สีนี้แหละครับก็คือถ้าใครอยากใช้ด้วยก็ไม่ได้ซีเรียสเลยครับ
โอเคครับเรื่องสีจบครับ
1 2 3
แล้วเมื่อกี้ที่บอกผมไม่แทง
7 8 9
ผมไม่ชอบเลยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
10 กว่าคนน่ะติดอยู่ในรถอ่ะ
พี่วิลลี่
พูดเหมือนผมดูเลื้อนไปเลยนะ
อะไรน้องแป๊บนึงนะพี่นับคนอยู่พี่นับเลขอยู่ ไหนว่ามัน10คนมันเกิน10ยังไงวะจอกูนับได้10คนถ้วนนี่มึงช่วยกูนับดิแล้วมึงไปติดกันทำไมอยู่บนรถล่ะกูล็อกรถเหรอฮัลโหลไอเมโทรมึงช่วยกูนับดิกูนับได้10คนถ้วนเนี่ย
ไม่พี่มันมีคนที่ขับรถออกไปก่อนด้วย
ใช่เหรอแล้วกูต้องดูยังไงอ่ะเอ้ยหลานโง่โง่โอ้ยแบนไงวะอยากแบนคนว่ะ1 2 3ตรงนี้3นะไว้เก็บไว้ในใจ4 5 6 6ละโอ้แล้วมันวิ่งทำไมวะ1 2 3 4ไอหัวงอกที่4ไอเหี้ยงอกที่4ไอหัวแดง5 6 6ไอนี่ไอแป๊บนึง3 4 5 6 7เฮ้ย
เยอะนะ
3
มันมีผู้หญิงอีก 2-3 คนอ่ะ
6 7 8 8ละอ่ะ8ละ8แล้วนะ8แล้วนะ8แล้วนะ
เกินอยู่แล้วล่ะประมาณ12อยู่แล้วล่ะ12 13
โอ้ไปโดนไม้อะไรเนี่ยไม้แม่งมั่วซั่วจัดเลยแล้วมึงไม่หันกล้องไปอ่ะวิลลี่เอ้ยนะเมื่อกี้นับได้เท่าไหร่นะกูลืมอีกอ่ะ3เดี๋ยวนะโหมันเยอะอยู่เนี่ย1 2 3เราต้องนับแต่แรกที่เขาลงรถมานะโอ้กูเฮ้ยน้องไปนับดิกูไม่รู้จักใครเป็นใครว่ะเปิดย้อนหลังให้ละ
พี่วิลลี่พี่เริ่ม
มันมีประมาณ
จากสามไปหน่อยดิไปตรงที่กักอะ
อะไรนะ
ตรงที่พี่กักรอบแรกอะ เอ้ข้างหลังอะเห็นปะ
อันนี้สามละ
อ่า
สามละ หยุด สี่ห้าไอหัวงอกนี่หกไอนี่เจ็ด
หัวแดงเจ็ดหัวแดงเจ็ดหัวแดงเจ็ด
ส้มแปดแปดอีส้มอีหัวไอหัวส้มเนี่ยเป็นแปด โอ้โหเหี้ยหันกลับมาเต็มเลยว่ะ นับนะ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดละในมือแปด เก้า สิบ 10แล้วนะ10แล้วนะ
มีผู้หญิงหัวส้มอีกคนนึง
10แล้วนะ ไหนอะโอ้ยมึงเอานับเอาอะ ไอเซนมึงเป็นนั่งนับดิกูปวดหัวแล้วนี่
ไอ้เนี่ยผมได้ละไอ้เหี้ย
เออ แม่งไม่นั่ง
หมาปล้นมือถือแป๊บนึงพี่ไปยืมมือถือกัน พี่มีมือถือไหมเนี่ยพี่วิลลี่
มี
ไปดู
ไม่มี คนโฮมทาวนี้มัน กลัวของหายเนาะล็อกแม่งทุกอย่างอะ
โดนอยากเอาชนะไม่สนวิธีการเหรอ
อะไรอ่ะรออะไรอ่ะพวกแพ้ไม่เป็นอ่ะเมื่อกี้จะหมดอีกแล้ว
กูนึกว่านิสัยมี
พี่วิลลี่แล้วพี่ไปไหนนะ
ไม่พี่ไปซื้อโทรศัพท์แป๊บนึงแป๊บเดียว
ไม่รู้เรื่อง
เลยนี่ว่า
เมื่อกี้เซฟเมื่อกี้คืออ่ะแม่งตายกันไปเยอะมากเว้ยแบบเยอะจริงๆอ่ะพี่เลวินลั่นจัดอ่ะ
ไม่มันจะหมดแล้ว
เออมันจะหมดแล้ว
ใส่ไม่ต่างจากยูอะไรสักอย่างอ่ะ
ไอ้เหี้ย ก็เคยด่าพวกเขาไว้แล้วก็เป็นเองอ่ะ
ไอ้มันพลาดทิ้ง
ด่าเหี้ยอะไรใครไว้แต่มึงทำกันเองเหี้ยอะไรของพวก
เอาประเด็นนะมีประเด็นนะกูว่าไม่ต้อง กูว่าบอกเพื่อนเราค่อยไปเที่ยวเดือนหน้าไหมสิ้นเดือนหน้าค่อยไปเที่ยวกันไหมกูว่าเอาแม่งเลยไปดีไหมเอาเลยไหมเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยไหมเดือนหน้าค่อยเที่ยวกุมภา high season นะค่อยเที่ยวนะกุมภา
อันนี้ด่าเหี้ยอะไรเขาไว้มั่งนะกูจำได้หมดอ่ะ
ไหนเซนส่งมาดูดิเซน
คนชื่อม่อนอยู่ไหมครับ
พี่
ม่อนไม่อยู่ครับม่อนไปแล้วไม่รู้มันไปไหนนี่
ไม่น่าอยู่แล้วครับ
เขา ใส่ชุดนอกไปเล่นร้านอ่ะ
ชุดนอกเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เลย
ขอดูรูปได้ไหมครับเอาอีกแล้วมันแจ้งกูอีกอะเหมือนไอ้ เอาดิ
ฟ้า เสื้อขาว มีต้นไม้บนหัว
เขาบอกว่าไอ้มอนใส่ชุดนอกไปเล่นร้านเนี่ยทีซีมาบอกเนี่ยเอาเซนมึงมาเคลียร์ด่วนเลยเอา
ไม่ใช่มอนเลยอันนั้นอ่ะ
ไหนผมขอดูรูปได้ไหมครับผมจำน้องผมได้
ได้
โอ้โห รูปแม่งเล็กจัดเลยว่ะ มึงไปเอามาจากไหนนี่มึงก็มาจากของกูนี่ทำไมกูนับไม่ได้วะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ย TC ครับผมเบอร์90248ครับ ขอดูรูปหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะแป๊บนึงนะ
ได้ครับผม
มันไอในรูปอะมันไม่มีผู้หญิงหัวส้มนะเว้ย ถ้ารวมผู้หญิงหัวส้มอะ12
ผมมีนะผู้หญิงหัวส้มอ่ะ
อ่าใช่ในรูปมันจะมีผู้หญิงหัวส้มอีกคนนึง
90248
ผมโดนกักอ่ะไอ้ผู้หญิงหัวส้มๆผมยาวๆอ่ะ ผมโดนเขากัก
โอ้ดูรูปก็รู้แล้วครับว่าใครแจ้งอ่ะ นี่ไง โอ้ไอ้ส้นตีนเอ้ยมึงใครนี่ ใช่ไอ้เคียมอนเหรอวะ แม่งขาก็ขาดฮัลโหลครับใช่น้องผมเหรอครับ
ไอ้มอน
ขาด้วนอย่างเงี้ยน้องผมขาไม่ด้วนนะผีนะครับเนี่ยโกส น่าจะผีนะครับ เหมือนอันนี้ขาขาดมาเลยนี่
คืออะไรเนี่ยพี่วิลลี่
ไอเบอร์41199ครับ ทักวิลลี่ทักเบอร์มาเลย41199
ใช่เหรอ21มีเกาะด้วยเหรอ21ไม่มีเกาะนะครับ ใช่เกาะเหรอวะ ไม่ใช่ ใช่เหรอ ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหมอ่ะ
อันนี้ซูมมาให้เลย
แล้วก็แบบ ตัวเหมือนแต่งตัวไม่นั่นด้วย
เขาคอสเพย์หรือเปล่าครับมีคนคอสเพย์เป็นเพื่อนผมหรือเปล่า โอ้ปวดหัวว่ะวิลลี่
มันโดนอะไรเนี่ยมันทำผิด มันอันนี้หรือเปล่าครับ TC แบบ direct มันไม่ตรงกันหรือเปล่าครับถ้า direct ไม่ตรงกันมันจะเห็นคนใส่ชุดไม่เหมือนกันนะ
คือประเด็นอ่ะมีฝั่งเราปะมีฝั่งเรามีหลักฐานไหม
อ่ะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง
ได้
ปีนต้องมานั่งย้อนดูอีกนี่ ไอมอนอยู่ไหมมึงถามมอนดิ ไอเซนถามมอนดิไอมอนอยู่ไหมเรียกไอมอนมาหน่อย
เออไม่อยู่
อันนี้ตั้งแต่กี่โมงอะครับ
เมื่อเดี๋ยวเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้เลยเหรอ
แป๊บหนึ่ง
อันนี้มันร้านอันนี้ไม่ใช่เหรออันนี้มัน
ตอนนี้มันไม่อยู่ในเมืองแล้วผมเช็คแล้ว
อันนี้มันร้านอะไรวะร้านกองทิพย์
ลูก สามทุ่มครึ่ง วิลลี่
พี่วิลลี่แต่ร้านนะคนมันก็เกินเหมือนกันนะพี่แจ้งดิ
โอ้ย
ลูก สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง
เอากูเป็นไรนี่พี่ไม่มีอันนี้ว่ะเซ็นนี้ปะพี่ไม่โอเคครับโอเคแล้วอันนี้โดนบทลงโทษอะไรครับ
คนมันก็เกินผมมีเดี๋ยวผมเอาเอง
เซ็นมาคุยกับ TC อ่ะ
มีเปล่าหลับมันแย้งได้ถ้ามีก็แย้งได้ครับ
ผมไม่รู้ไงต้องถามเจ้าตัวรอเจ้าตัวมาได้ไหมล่ะเดี๋ยวให้เจ้าตัวมาแย้งว่ามาใส่ชุดอะไรตอนนั้นอ่ะ
นานปะ
น่าจะพรุ่งนี้ครับแล้วตอนนี้มันบทลงโทษ
ไม่เกินมันไม่เกิน24
ไม่เกิน24งั้นก็ขอเป็นเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งนะได้24ชั่วโมงอ่ะก็ไม่เกิน peak time พรุ่งนี้ครับได้นะ
โอเค
แล้วบทลงโทษมันคืออะไรครับ
ได้
โอ้เขาไม่ทำหรอกใช่ไหม
มีร้านไหน
อันนี้คือตักเตือนค่ะอันนี้คือครั้งแรกของ 21
ครั้งแรก อ๋อแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วรีใบตอนไหนครับรีใบตักเตือน
เดือนต่อเดือนครับก็คือโดน25นี้ก็โดน25หน้าก็ปะถ้าเกิด25นี้แล้วก็ครั้งสองก็ตามกฎครับ
สามทุ่มใช่ไหมครับ TC สามทุ่ม 25
ใช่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 
โอเคครับ
หรือว่าจะนั่นไปเลย
จะนั่นคือใจไหนครับ จะตัก
คืออันนี้รอหลักฐานปะรอหลักฐานใช่ปะ
ใช่ผมรอถามม่อนอยู่ไงเพราะว่า มันก็อันนี้นะดูดิ ว่าคนใส่ชุดแบบนี้เหรอจะไปเล่นอ่ะอย่างน้อยก็ ใส่ให้มีกางเกงหน่อยดีไหมล่ะถูกไหมล่ะ
นั่นแหละนั่นก็
เขามีภาพมุมอื่นไหมครับหรือเขามีมุมเดียวเลยเพราะว่าอยากเห็น สองมุมอ่ะ
เอางี้ วิลลี่ถามเอามอนมาส่งหลักฐาน
มันจะมีไหมล่ะนี่
ก็คือวิลลี่รอมอนแค่นั้นเลยเดี๋ยวนี่โอเคครับ
ได้ครับผม ไอ้เซนของเราเดี๋ยวรอไอ้มอนนะ แล้วก็เซนจะมาแจ้งอะไรก็แจ้งเลยเต็มที่เลยน้อง
พี่วิลลี่ไปรีของกันได้ไหม
ได้
อันนี้ป่ะพี่วิลลี่ที่ผมเป็นโค้ชป่ะ
ที่มาตีนไปป่ะ
ที่ผมนั่งเป็นโค้ชป่ะที่มันคนเกิน2 คนแล้วมันวิ่งถือศพเพื่อนออกมา
ไม่รู้อ่ะลูก3 ทุ่มอ่ะ
ใช่ครับผมเพราะผมยืนเป็นโค้ชอยู่ข้างอ่ะ คนมันเกินแล้วมันวิ่งออกมามันต้องดูก่อนว่ามัน ไอช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงออกในช่วงจบร้านหรือว่าช่วงไม่จบร้านมันต้องดูเวลาแบบคลิปเต็มมันด้วย